นี่นะครับมาแล้วครับพระเอกคนนี้ครับที่เป็นคนที่ผัดไทยและไข่กระจุย ผมอยู่ที่ร้าน ผัดไทยไข่กระจุย ที่จังหวัดตากนะครับในตลาดโต้รุ่งของตากและตอนนี้เขากำลังที่จะทำไข่ให้มันกระจุยแล้ว นะครับ พี่คนนี้ครับ มาครับเดี๋ยวไข่กำลังจะกระจุยมาดูว่ากระจุยยังไงบ้าง
เนี่ย หนึ่งห่อก่อนหนึ่งห่อก่อนป้า หนึ่งห่อก่อน แล้วก็ห่อไข่สอง
กระจุยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
กระจุยเหรอ
เดี๋ยวลองดู
ได้ครับ
ผัดไทยไข่กระจุยครับนี่ครับ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวลูกเดี๋ยว แล้วไปขายตรงไหนเดี๋ยวนี้ ไปขายผลไม้ตรงไหน ฮะ ทำไมไม่ขายอ่ะ เออ ลุงแย่เลย2 วัน
ห่อไข่
นี่แหละครับพี่
จุยนะครับผัดไทยไข่กระจุย
ครับ